สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อเรื่องขอ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สารวัตรอิรากาชิอาสาไปส่งข้าวปั้นเอง เมื่อไปถึงครูฮิรากิจับได้ว่าเขาพกเครื่องดักฟังมาด้วย พวกตำรวจคนอื่นที่คอยดักฟังจึงรู้ว่าโดนจับได้ซะแล้ว ครูหยิบปืนขึ้นมาจะยิง สารวัตรตะโกนว่าอย่ายิง แล้วสัญญาณก็หายไป ครูฮิรากิเหนี่ยวไกปืน แต่กลายเป็นว่านั่นเป็นแค่ปืนฉีดน้ำ ที่แท้สารวัตรก็เป็นพวกเดียวกับครูฮิรากินั่นเอง มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขายอมร่วมมือกับครู ก่อนจะไปก็ขอให้ครูชกเขาเพื่อให้ดูสมจริง ฉากเนี้ยฮามากเลยนะคะ ก็ครูเล่นถอยไปตั้งหลักสักไกลจนสารวัตรต้องร้องขอว่าไม่ต้องขนาดนั้น แล้วครูก็กระโดดต่อยเต็มเหนียวจนเขาหน้าปูด พอกลับมาก็บอกทุกคนว่าครูเป็นพวกชอบใช้ความรุนแรงจริงๆด้วย แล้วก็บอกกับกุนจิลูกน้องว่าครูโกรธมากที่เขาไปเอามือถือของครูฟูมิกะมา พรุ่งนี้จะมีของขวัญให้ วันนี้เป็นวันที่ 3 มีนาคมและบทเรียนใหม่ก็เริ่มขึ้น ครูเปิดคลิปปลอมที่ใส่ร้ายว่าเรนะโดบยา แม้คาโฮจะเป็นคนโพสต์ แต่คนที่ถ่ายเป็นคนอื่น และคนที่ถ่ายคลิปนั้นก็คือคนในห้องนี้ แล้วเขาก็บอกให้คนคนนั้นสารภาพออกมา แต่ไม่มีใครยอมรับ ครูจึงโทรไปหาตำรวจ โดยจะส่งคลิปและให้ตำรวจตามคนร้ายที่ทำคลิปปลอมนี้ แล้วก็เหมือนเดิมจำกัดเวลาถึงแค่ 2 ทุ่ม ถ้าเจอคนร้ายตัวจริงจะปล่อยนักเรียนทั้งหมด แต่ถ้าจับไม่ได้หรือผิดคนจะต้องมีเหยื่อที่ต้องตาย โดยครั้งนี้จะเพิ่มจำนวนเป็น 5 คน พวกตำรวจเริ่มสืบหาคนร้าย ครูสอนพละเดาว่าคนที่ถ่ายน่าจะเป็นคนในชมรมว่ายน้ำ เพราะดูจากเสื้อวอร์มที่สั่งทำพิเศษ เพื่อนในห้องสงสัยคาเรนเพราะเป็นคู่แข่งกับเรนะ แต่เธอปฏิเสธ คาโฮบอกว่าจะตัดสินจากแค่เสื้อวอร์มไม่ได้ เพราะคนที่ถ่ายคลิปอาจจะปลอมเป็นคนในชมรมว่ายน้ำก็ได้ เธอบอกกับซากุระว่าน่าจะรู้อยู่แล้ว ลองนึกดูว่าในการแข่งขันระดับประเทศมีคนอื่นที่ไปดูอีกหรือไม่นอกจากคนในชมรม ตำรวจเริ่มวิเคราะห์คลิปปลอม ส่วนที่ถูกตัดต่อคือฉลากยา กุนจิได้รับข้อความส่งมาว่าถ้าเขาหาคนร้ายไม่ได้จะมีนักเรียนต้องตาย 5 คน โดยคนส่งบอกว่าผมเป็นนักเรียนห้อง A แอบหนีมาใช้มือถือในห้องน้ำ ที่บ้านของครูฟูมิกะพ่อของเธอกำลังดูข่าว เธอเดินมาถามหามือถือ พ่อเธอรีบปิดทีวีและบอกว่าเอาไปซ่อม เธอเดินไปเปิดทีวีแล้วก็ได้เห็นข่าวของครูฮิรากิ คาเครุเข้าไปคุยกับคาเรน เขาขอให้เธอพูดความจริงออกมาว่าเป็นคนทำ แต่คาเรนปฏิเสธ คาเครุบอกว่าเธอเกลียดเรนะ เพราะเขาชอบเรนะไม่ใช่เหรอ แต่คาเรนบอกว่าอย่าหลงตัวเองนักเลย คนขี้ขลาดอย่างนายฉันไม่มีทางชอบหรอก เมื่อก่อนทั้ง3คนอยู่ชมรมว่ายน้ำและสนิทกัน แต่คาเครุถูกพวกผู้ชายที่ชอบตามตอแยเรนะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นแฟนกับเรนะ จึงถูกทำร้ายบาดเจ็บจนว่ายน้ำไม่ได้อีก ซากุระแนะนำให้เขาไปเป็นผู้จัดการเพื่อที่จะได้ดูแลและใกล้ชิดเรนะ ซากุระเดินไปถามไคซาวะว่าในงานแข่งขันระดับประเทศมีใครที่ไปดูบ้าง แล้วก็นึกถึงซาโตมิที่วันนั้นเขาใส่เสื้อวอร์มของชมรมว่ายน้ำเข้าไปดูการแข่งขันด้วย คนในห้องเริ่มสงสัยซาโตมิ แต่เขาบอกว่าเพราะการแข่งขันฟุตบอลถูกยกเลิกเขาเลยไปดูแข่งว่ายน้ำแทน แล้วนักเรียนชายคนเดิมก็ส่งข้อความไปให้ตำรวจว่า ตอนนี้ทุกคนในห้องสงสัยซาโตมิ เพราะเขายืมเสื้อของคาเครุไปใส่นั่นเอง กุนจินึกถึงรอยเปื้อนที่เสื้อของคนร้ายขึ้นมาได้ จึงให้คนที่ส่งข้อความไปถามคาเรนกับซาโตมิว่าอาหารที่นักกีฬาว่ายน้ำกินในวันแข่งขันคืออะไร แล้วเขาก็นึกถึงนักเรียนคนหนึ่งสมัยที่เขาเคยเป็นครู นักเรียนคนนั้นนอนป่วยที่โรงพยาบาล เขาพูดว่าผมทำผิดใช่ไหมครับครู ตอนนี้ใกล้เวลา2 ทุ่มแล้ว ครูให้ทุกคนลองหาคำตอบที่น่าจะเป็นไปได้ ว่าใครที่เป็นคนถ่ายคลิปปลอม ในห้องไม่มีใครตอบ เขาจึงถามไปที่ตำรวจว่าสืบได้หรือยัง คนที่ตำรวจสงสัยมี2คนคือคาเรนกับซาโตมิ เพราะเจ้าหน้าที่ที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจำได้ เนื่องจากเขาหน้าตาหล่อ และกุญแจสำคัญก็คือรอยเปื้อนที่แขนเสื้อ และอาหารที่นักกีฬากินในวันนั้นก็คือน้ำมะเขือเทศ ตำรวจเลยถามคาเรน แต่เธอรีบปฏิเสธ แล้วบอกว่าฉันบอกว่ากินแค่เยลลี่ ครูฮิรากิหัวเราะและพูดว่าอย่าเชื่อใจสายสืบมากจนเกินไป ที่แท้สายสืบก็เป็นพวกเดียวกับครูนั่นเอง ตอนนี้คนอื่นๆเริ่มหันไปสงสัยซาโตมิ แล้วในที่สุดเขาก็รับสารภาพออกมาว่าใช่เป็นเขาเอง เขาชอบเรนะและเคยไปขอเรนะเป็นแฟน แต่ถูกเธอปฏิเสธ แล้วก็มีคนคนหนึ่งยุยงให้เขาไปถ่ายคลิปเรนะมา ที่เหลือจะจัดการต่อเอง เพราะความผิดหวังและเจ็บแค้นเขาจึงยอมทำตาม เขาเข้าไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทำการถ่ายรูปขวดยาและตอนที่เรนะกินยานั้น แต่คนที่เอาคลิปไปใส่ในกระเป๋าคาโฮะไม่ใช่เขา ครูฮิรากิก็ถามเขาว่าอยากให้เรนะเจ็บปวดแค่นั้นหรอ คนอย่างเขามีพลังที่จะอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ไหม แล้วครูก็เล่าเรื่องของตำรวจคนหนึ่ง เขาเคยเป็นครู เขาเผชิญหน้ากับนักเรียนทีละคน อยากให้นักเรียนมีจิตใจที่เข้มแข็ง จนบางครั้งถึงขั้นทำร้ายร่างกายจนเกิดข้อกล่าวหา แต่ก็ทำให้นักเรียนหลายคนกลับใจได้ แต่วันหนึ่งมีนักเรียนเสียชีวิตจากเหตุตีกัน คนที่ผิดเป็นนักเรียนจากโรงเรียนอื่น ชายคนนั้นได้แต่เสียใจที่ช่วยนักเรียนของเขาไว้ไม่ได้ เขาใช้ความโกรธแค้นและความเศร้าเปลี่ยนเป็นพลังและเผชิญหน้ากับคนร้าย และไม่ต้องการให้คนอ่อนแอถูกทำร้ายอีก ในที่สุดชายคนนั้นกลายมาเป็นตำรวจ แล้วก็เปลี่ยนพลังด้านลบให้กลายเป็นพลังที่อยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ และในห้องนี้ก็มีคนแบบนั้นอยู่2คน คือคาเครุ ในตอนที่เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้อีก เขาก็ยังเลือกที่จะสนับสนุนคนอื่นแทนที่จะเกลียดชัง และคาเรนเองที่มักจะแพ้เลนะอยู่เสมอ ก็ใช้พลังนั้นเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเอาชนะเลนะให้ได้ แล้วเขาก็หันไปถามซาโตมิว่าเคยคิดที่จะเอาพลังด้านลบมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองบ้างไหม แต่ซาโตมิกลับโมโหแล้วไปกระชากคอเสื้อคาเครุว่าทำไมคนอย่างเขาจะต้องอ่อนแอกว่า ซากุระบอกว่าคาเครุไม่ใช่คนอ่อนแอ เลนะเคยบอกกับเธอว่า เพราะเลนะคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้คาเครุไม่สามารถกลับมาว่ายน้ำได้อีก เธอจึงต้องพยายามในส่วนของคาเครุด้วย เพื่อให้คาเครุก้าวผ่านความเจ็บปวด ซาโตมิเริ่มร้องไห้ เขาบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่อนแอกว่าคาเครุ และได้ทำเรื่องที่ไม่สามารถหวนคืนมา เขาบอกให้คาเครุต่อยเขา แต่คาเครุกลับบอกว่าให้เขาใช้ความเจ็บปวดนี้เปลี่ยนเป็นพลังแทน ครูฮิรากิบอกกับตำรวจว่า เรื่องที่ได้ยินเป็นแค่เรื่องในอุดมคติ แต่ในความจริงไม่ได้หอมหวาน แล้วเขาก็ชักปืนขึ้นมา นักเรียนตกใจเขาบอกว่าบอกแล้วไง ถ้าตอบผิดจะขอชีวิตนักเรียน5คน แล้วก็ให้คนที่มีรายชื่อตามเข้าไปที่ห้องศิลปะ ส่วนคนที่เหลือถ้าออกจากห้องเรียนจะไม่รับรองความปลอดภัย ซาโตมิขอเป็น1ใน5คนเพื่อชดเชยความผิด และอีก4คนก็คือยูได รูนะ โซมะ และมิซากิ กุนจิจะตามไปช่วยนักเรียน เมื่อทั้ง4คนเข้าไปในห้อง ครูสั่งให้พวกเขายืนเรียงกัน เมื่อกุนจิมาถึงครูก็ทำการกดระเบิดอีกครั้ง ใครกับพวกวิ่งออกไปดู แต่ประตูห้องศิลปะถูกล็อก และเมื่อมองเข้าไปก็เห็นชิ้นส่วนของศพกระจายอยู่เต็มห้อง มีทั้งแขน ขา กุนจิโกรธที่เขามาช่วยไม่ทัน ครูก็ยังโทรมายั่วโมโหว่าเป็นเพราะเขานักเรียนทั้ง5คนถึงต้องเสียสละ กุนจิบอกว่าจะต้องจับครูให้ได้ มันคือพลังที่จะทำให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ แล้วก็มีคนโพสต์ใน My Voice ว่ามีนักเรียนตาย 5 คนจากนักเรียนไคโอคนหนึ่ง แล้วข้อความคอมเมนต์อื่นๆก็ตามมา ครูฟูมิกะดูข่าวครูฮิรากิด้วยความสลดใจ นักเรียน 5 คนนอนเรียงกัน ซาโตมิรู้สึกตัวเป็นคนแรก แล้วเขาก็ได้เห็นว่าเรนยังมีชีวิตอยู่ แล้ว EP 3 ก็จบลง ต้องไปหาคำตอบว่าทำไมซาโตมิก็รับสารภาพแล้ว ครูยังบอกว่าตอบผิดอีก รอติดตาม EP 4 คลิปหน้านะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมาไลค์กัน ช่วยกดติดตามให้หน่อยได้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนช่วยแชร์ออกไป ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน